จีแลน
ลุย
หนังไว้แล้ว
สั่งแซลมอนอีกดีป่าวะ
โอ้โห
ไม่ไปกินอะไรเลยเถอะนะ จิ้มเลยทำให้มา จิ้มอย่างนี้ อ่ะมัม อืม ดูเข้าไปเลยเออเก่งมาก อะไรจ๊ะ
หนังหนัง หนังหนังหนัง หนังหนัง
อร่อยไหมอร่อยปะ
อ่ะน้
มากินน้ำน้ำมีเธออ่ะ อ่ะทำให้มานี่นี่นี่อ่ะ น่ากินข้าวเป็นชั่วโมงวันเนี้ยน่าจะนานมากเพราะเส้นในจิ้มยากมากอ่ะเมีย อ่ะ ดูเข้าไป เออ อร่อย สั่งนี่ดีกว่า ไอ้ท้องแซลมอนอ่ะ
หัวแหล เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
สวัสดีครับทุกคน
มีดาว
สวัสดีครับ อารมณ์ดีใช่วันนี้อารมณ์ดีมาก
ำซาซิมิท้องแซลมอน
เออเออใช่
ใช่
มีเธอเอาวันใหม่เลยมันโดนลงกางเกงป๊าป๊าเลยเนี่ย
เอาเลยไหม
อืม
เอาอีกไหม
ไหนดูดิ ไม่อิ่มอ่ะ นี่กินเยอะอยู่นะ
เออลืมกดเรียกซุปด้วย
ซุปคนเดียว
กดแล้วแต่ลืมกดสั่ง
เช็ดมือเหรออ่ะเช็ดมือไปเช็ดมือเอาให้เช็ดมือ
เฮ้ย เช็ดจมูกเนี่ย
เช็ดปากด้วยอ่ะเช็ดปากเนี่ยเช็ดปากเช็ดปากอ่ะถือไว้เช็ดปาก
เฮ้ยเอา
อืมเอาแก้วใหม่เลยขอแก้วใหม่ครับ
ไม่กดติดแก้วใหม่ข้างในนะ
อ๋อเออจะคอยนี้ อยากกินอะไรไม่รู้อ่ะ มีกินอะไรดีอะ สลัดเหรอ เดี๋ยวเช็ดมือให้แป๊บนึง ดูดแรงมาก อ่ะเช็ดมือ ไหนดูที่ทำนี่ก่อน มันมีอะไรติดนี่ ไม่ออกแป๊บนึงอย่าเพิ่ง คือตาน้องอ่ะ แห้งอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไรวะ สั่งขนมไหม special menu อืม เอาอะไรอ่ะ
เข็ด
แล้วเราจะกินทีละยานะยา เช็ดมือ กินอะไรอ่ะ ครีมชีสแซลมอนปะหวานหวาน โฮตาเตะ อ่ะวางนี้ก่อน แบตจะหมดแล้ว อืม ตอนแรกผมจะไปหาพี่อุ้มอยู่นะแต่ว่ากลัวกลับมาส่งไม่ทันนะอืม กลัวแบบว่า กลับมาไม่ทันอ่ะเขาต้องนอนเนี่ยเขาต้องเขาต้องนอนเร็วอ่ะ
เอาแก้วเปล่าไปยัง
อืม
กดแก้วเปล่าไปยัง
เอานี่ด้วยเทมปุระ ครับ
ครับ
เทมปุระด้วย
เอา สั่งใหม่
เอาเหรอพี่ขุนไปบ้านพี่เหรออ๋อโอเค แต่ตอนแรกว่าจะไปกินข้าวกับพ่อแม่ ผมมากับเบิร์ดสองคนครับ
โอ้โห
มีมีกินนี่ให้เสร็จก่อนค่อยเล่น ไม่มีของเล่นมาที่เนี่ย ให้เล่นของเล่นไป เล่นแบบพวกของเล่นหยอดเหรียญนะ
เทมปุระ
เออมีปะ
อยู่หน้าไหน
มันเป็นแบบเนี้ย
ถ้วยเหรอ
กุ้งกล้วยอะไรละกุ้ง
ถ้วยมาถึงในถ้วยเหรอ
เออแต่ไม่ค่อยอร่อย
ข้าวมัน
นี่กดสั่งไปยังนะ
อันใหม่สั่ง
อันเดียว
มาลองดู
พี่สั่งอะไรหนึ่งอย่าง
แก้วเปล่า
ฮะ
แก้วเปล่าไม่มี
อ๋อแป๊บหนึ่งมีแป๊บหนึ่ง
แล้วก็เทมปุระ
ไม่ได้สั่งเลยที่วันนี้ มันคือหน้าไหนวะ นี่เจอละ appetizer นี่ไงกุ้งทอด อร่อย หวานหวานเลยอะ กินนี่ปะ ไอหมึกแบบดิบๆอ่ะ
ได้
กินได้เหรอ
กินได้
วาซาบิอะนะ
ใช่
อ่ะสั่งเลย เขาเช็ดมือเองให้ ต้องหั่นตรงนี้ง่ายกว่า แฟนคุณแม่ก็ดีแล้วอย่าเหมือนผมเลย
ครับ
มีน้ำซุปมาซุปมาครับผม
ได้ครับ
น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งทำก่อนขอทำก่อน น้ำหนึ่งสิ กินเนื้อมั้งไหมหมูอ่ะ อืม จ้าเช็ดมือจ้าอืม
จะชูหมดอ่ะ
อืม
จะชูหมดอ่ะ
ครับ วายเละเลย เช็ดปากหน่อยดิ
คุณเห็นเขาตัดเหรอตรงนั้น
อืม อะไรวะ
นายกแขนนี่พี่ เนี่ย
ตัดคือ ตัดอะไรวะ
นี่คือรูปอันนี้คืออะไร แบบมันตัดอ่ะมันตัดกันนะควายกันอ่ะ
เอาขำอะไรอ่ะ ไม่รู้วะอาจจะเป็นแสง
มันควาย ก็งงว่าคืออะไรมันตัด
อาจอาจจะเป็นแสงแสงแสง มีนี่เอาน้ำซุปมาแล้วเนี่ย
ร้อน
ร้อนอยู่ปะเปิดฝาไว้
ร้อนนี่
มุ้ยร้อนเลยควันขึ้นเลย
แย่ก่อน
เอ้า ไข่กุ้งเต็มเสื้อหมดแล้วเนี่ย มีเธอขอคำด้วยใช่
ครับ
อ่ะ แล้วก็รอน้ำซุปหายร้อนแล้วกิน มี เสื้อฟ้ามันเลอะหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูน้องนานแล้วใช่ เอาทิชชู่เปียกกับรถไหม อันนี้เช็ดไปก็ไม่ออก เบิร์ดเอาชู่เปียกโอ้ขาสั้นใช้อยู่ดึงบากกลับไปได้ปะ ครับ
มีข้าวปูวาซาบิ
ครับ นี่อันนี้ผมสั่งไปสองเลยครับ
ใช่ค่ะ
เอาเหรอ มันสั่งหนึ่งนะ
อันนี้เก็บได้เลยนะคะ
ครับ เป็นพ่อมากตอนกิน กินสิน้องน้องมี กินไข่หวานไหมเนี่ย
ขออนุญาตนะคะ ขอกินหน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาใช้มือขึ้นมาเอาหน้าเราไปจิ้มทำไมอ่ะ นี่ทำให้มาทำให้มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืมอืมอืมไม่เอาทำให้มา เรากินอยากกินหลายเส้นใช่ไหม อืมน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง
ขออนุญาตเสิร์ฟ
ครับวางกันเลยครับ เอาหน้าทิ่มลงไปในจาน เอาแล้วทิชชู่เปียกมาแล้วเนี่ย ไม่อยากเช็ดมือ โอเค โอเคครับแจ็คพอตแตกที่โรเบิร์ตน้ำหก
ชีวิต
โอเคนะทุกคนก็คือแจ็คพอตแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ หวานหวานโรเบิร์ตบอก
หวานหวาน
ตามนั้น มันจะมีความบันเทิงอย่างนี้แหละนะอยู่กับไลฟ์ผมอะขอโทษปวดหัว หวานหวานไปเปลี่ยนกางเกงมา
ไม่ได้เป็นเรื่องเกงมาก
ไหนมาเช็ดมือหน่อย
Ho.
เออขำหกใช่ไหมใครทำน้ำหก
No.
เบิร์ด เบิร์ดทำน้ำหก
หวานหวาน
ใครทำน้ำหกมีเธอ หืม
มีเธอหรือเปล่า
มีเธอทำใช่ไหม อืมไปมามต่อ มีเธอขา มีคนเรียกมีเธอขา หืม เอาอย่าทำให้มาอืม มามานี่มันเลอะมันเลอะเทอะหมดแล้ว แป๊บนึง อืม สามอัน ดูดเข้าไปสิมันหก ดูดเข้าไป ดูดเออ กินเก่งมากกินเยอะแล้วเนี่ยรู้ป่ะ อ่าน้ำซุปยังร้อนอยู่เลยอ่ะมีเธอลองกินน้ำซุปไหมกินไหม อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ต้องเป่า ทำไมอ่ะ ถูกแล้วครับของขวัญเป็นเวลาสิบนาทีอ่ะ
อะไรนะ
ถูกแล้วครับการส่งของขวัญเป็นเวลาสิบนาที เนี่ย
มันมืดเลยวะ
พฤติกรรมนี้ไม่สอดคล้องกับนโยบายของเราการได้ของขวัญ จะถูกระงับเป็นเวลาสิบนาที ในรายนี้เหตุผลเนื้อหา
ช่องขวัญ
นำเสนอเยาวชนที่เป็นผู้เข้าร่วมหลัก หรือกลุ่มเป้าหมายหลักในการสตรีมสด เรียนรู้เพิ่มเติมกด
เด็กไง
เป็นไรอ่ะตอบช่วงนี้หนักมากนะเอ้ย
เออ
ตั้งแต่ขนส่งแล้วอ่ะผมปวดหัว TikTok มากเลยว่ะช่วงนี้อ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหม
ไหน
อืม
ไหน
อืมคือเห็นหน้าคุณน้อยไปเหรอวะอ่ะ
ใช่
คำร้องเลย ขอยื่นคำร้องเลย ประกาศไม่ชัดเจนไร้ภาษาไม่มีเนื้อหาการประกาศจัดไป เข้าใจว่าตัดสินรายการเข้มงวดเกินไปเออเข้มงวดเกินไปส่งละ อะไรก็ไม่รู้
แน่น่ะ
คิดว่าเด็กมากินแต่ก็เห็นหน้าผมอยู่เข้าใจปะอืม
เห็นหน้าพี่น้อยอ่ะ
เอาไข่หวานเขาจะเอาอะไรอ่ะ เอาจานน้ำซุป
อ้าว
น้ำหนึ่ง
นี่
มันร้อนเอาไว้ตรงนั้นแหละโอ้โห เดี๋ยวผมว่าไปดีกว่าป้อนข้าวมีเธอก่อน เพราะว่า จะไปยื่นคำร้อง มี จะชาร้อนป่ะ อ่ะกินดิ อย่าเพิ่งไป มันแจ้งเตือนผมมาดิ หมดแล้วเอาใหม่เอาใหม่ อร่อยเลยฮะนะหืม ร้อนปะวะ
ตู้แหวนแสน
อ่ะมามามานี่อ่ะ
อืม
ยังมีคนดู โตไวใช่โตไวมากเลยครับอ๋อ เขาเหลี่ยมนะเขาไม่กินผักเลยนะ เขาปากดันไว้อะ
อืม
เนี่ยอันนี้คือสามครั้งที่แตกก็คือผักอยู่เงี้ย
ใช่
เห็นปะมีแบบผักเขาเรียกว่าผักอะไรว่าผักชีเหรอ
ผักชี
เออก็คือผักชีก็คือคายอยู่แบบนี้
แห
เฮ้ยเปิดมึงสั่งปลาหมึกนี้มาด้วยเหรอ
อืม
มึงสั่งหรอปะ
สั่ง
ถ้ามึงไม่บอกกูอะกูสั่งสองอันเลยทั้งนั้นอะ
เอาเหรอใช่ก็สั่งสองอันนี้อ่ะ
ไม่ใช่คือสั่งมาแบ่งกันได้ไง
อ๋อ
ถูกไหม
ไม่นึกว่าพี่ยังไม่ได้สั่งผมก็เลยกดอีกอันหนึ่ง
หลังจากไปกินผักไปยิ้มให้กล้องด้วย ฝรั่ง ยิ้มหวานดิ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานเร็ว วาซาบิขึ้นตาจะร้องไห้เลย ยิ้มหวานให้ดูหน่อย ยิ้มหวานดิพี่ดูดิ ยิ้ม อืมไม่ค่อยหวานเลย ต้องหวานกว่านี้ น้ำมูกน้องไหลไปเนี่ย เดี๋ยวดิ เอาเนี่ย คำร้องไม่รับอนุมัติ TikTok ไปไหวไหมเนี่ย มีการขึ้นในไลฟ์ด้วยนะว่าคำร้องไม่อนุมัติเฮ้ยเดี๋ยวน้ำหก
เฮ้ย เอ๊ะ
เดี๋ยวผมมาดีกว่า จริงเพราะว่า ลองไลฟ์แบบเดี๋ยวมันแบน โอเคนะทุกคนแล้วจะป้อนข้าวมีเธอด้วยทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวไม่แน่ขึ้นใหม่เดี๋ยวบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะด้วย
ค่ะ
เออเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่คนดูเจอกันนะครับแป๊บนึง ขอลงไปโต้แย้งให้มันผ่านก่อน